มึงเป็นเพียงเมียน้อยอย่ามาทำตัวใหญ่ เรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยโจทก์ซึ่งเป็นลูกหนี้กู้ยืมเงินจากจำเลยซึ่งเป็นเจ้าหนี้ โจทก์ผิดนัดหลายครั้งจำเลยก็ทวงถามก็ไม่ได้ โจทก์เกิดความโมโหก็ขี่รถไปกับเพื่อนอีกหนึ่งคนไปที่บ้านของจำเลยซึ่งเป็นเจ้าหนี้ เกิดการโต้เถียงและด่ากันไปด่ากันมา จำเลยก็ได้พูด ขึ้นมาว่า มึงเป็นเมียน้อยสารวัตรอย่ามาทำตัวใหญ่และอย่ามาให้ กูเห็นหน้าอีกนะ ซึ่งการพูดเช่นนั้นก็พูดต่อหน้าเพื่อนของโจทก์ที่มาด้วยกัน ในคดีดังกล่าวนั้นก็ถือว่าการที่จำเลยพูดว่ามึงเป็นเมียน้อย สารวัตร การพูดเช่นนั้นถือว่าเป็นการทำให้ โจทก์นั้นเสีย ชื่อเสียงถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชัง ซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นการหมิ่นประมาท และจำเลยได้พูดต่อหน้า บุคคลที่3ที่มาด้วยกับ โจทก์นั้น การกระทำดังกล่าวนั้นก็ถือว่าครบองค์ประกอบความผิดฐานหมิ่นประมาท ข้อความที่คำพูดที่จำเลยพูดกับโจทก์นั้นมีความผิดฐานหมิ่นประมาทบุคคลอื่นให้เขานั้น เสียหายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังนะครับแล้วก็มีโทษจำคุก การจะพูดอะไรกับใคร สักคนหนึ่งหรือจะพูดอะไรก็ได้ คำพูดนั้นทำให้เขานั้นเสียหายเสียชื่อเสียงทำให้คำพูดนั้นทำให้เขาถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง คำพูดนั้นอาจจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้นะครับ ระวังกันด้วยมีโทษจำคุกและมีโทษปรับ ส่วนคำพูดใดเราจะสู้คดีได้หรือไม่เรามีเจตนาที่จะหมิ่นประมาทเขาหรือไม่คำพูดนั้นเป็นหมิ่นประมาทหรือไม่หรือเพียงคำพูด เหน็บแนมหรือคำพูดประชดประชันนะครับ คำพูดเราจะสู้ได้หรือไม่ได้รีบไปปรึกษาทนายที่ท่านรู้จักนะถ้าไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาครับแต่หากท่านโดนกลั่นแกล้งไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือ โดนพวก คนที่มีอิทธิพลมีอำนาจและท่านไม่มี เงินไปว่าจ้างทนายที่จะต่อสู้คดีได้โทรมาปรึกษาทนายณัฐเดี๋ยวทนายณัฐจะเข้าไปให้ความช่วยเหลือท่านครับ สวัสดีครับ
วันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียม หัวใจ ความสุขความทุกข์